ดีค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านทั้งหลายครับวันนี้ คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับคุณมาดาม
มาดาม
หรือคุณนายวริทิพย์แล้วก็เจ้าพ่อแห่งคนใจดี
เออใช่
คือพี่สมโภชภาษาไทยนะครับ
อ่าค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาสาโชเฟอร์ขับซาเล้งครับ
อ่าใช่ค่ะ
ดูความระมัดระวังนะครับบรรทุก
มันถูก
คุณมาดามแล้วก็ผมมีโอกาสได้นั่งด้วยแล้วก็มีมีสุนัขวิ่งนำหน้าสองตัวตามหลังหนึ่งตัว
เนี่ยสุนัขรักใช่จริง
พี่น้องครับอันนี้เรามาที่ตำบลหนองระเวียงนะครับทุ่งนาแดนนี้นะครับนะ
อืม
คือวันนี้เราก็ได้รถเก๋งมาจอดไว้เพราะว่าทางเข้ายังมันมันช่วงหน้าฝนนะครับวันนี้
อืม
ก็วันนี้ครับพี่น้องครับเราจะไปดูอีกข้างหน้าอีกสักพักเราจะไปดูบ่อเลี้ยงปลาและบ่อเลี้ยงกบของพี่สมโภชภาษาไทยนะครับซึ่งวันนี้แกได้อาสามาเป็นคนทำงานให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าแกทำจริงนะครับ
อืม อืม ทำจริงใช่
ทำจริงแล้วจะสร้างงานจริงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเขตสองก็ดีเขตเก้าก็ดีเขตหนึ่งเขตสองก็ดีครับ
อ่า อืม
พี่สมโภชภาษาไทยอาสาครับแล้ววันนี้ก็จะอาสาขับนะครับทุกทางครับขับตกทางคุณวริทิพย์ก็จะไม่ตกถนนไม่รู้นะครับคุณวริทิพย์ก็นะครับอยู่ในเมืองดีๆแต่ก็อยากมา
ดูทาง
สร้างนวัตกรรมใหม่ในโลกใบเก่า
อืมใช่
โดย โดยที่สมโภชภาษาไทยนั้นอาสามาร่วมดูงานครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายครับวันนี้ก็แดดร่มลมตกครับ ด้วย ทางเข้ายากแต่หัวใจมันมานะครับหัวใจมานี่อะไรก็ไม่มีปิดกั้นนะครับท่านทั้งหลายครับ
นั่นแหละ โอ้สุดยอดมาเก่งฝีมือฮะ
วันนี้ครับ เราก็จะถึง ที่พักของพี่สมโภชซึ่งเขาเรียกว่า
อืม
ท้องทุ่งนามี
อืม
ครับมีสระน้ำครับตอนนี้มันไหนก็มีสระเต็มข้างหน้าก็มีสาวงามชื่อว่าน้องกังกังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสาวงามจากโคราชตอนนี้ก็หลงกลิ่นของธรรมชาติโคราชครับมาอยู่โคราชได้หลายปีพี่น้องครับอีกสักพักเราจะพบกันใหม่นะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับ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 ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมสาวกังกัง
น่ะ เนี่ยกลางๆค่ะ
ครับวันนี้ก็คือวันเสาร์บ่ายๆวันนี้คุณนายวรินทิพย์ มาเยี่ยมชมสวนพี่สมโภชปราสาทไทยครับแล้วก็เจอคุณกังกังครับก็ให้อาหารหมาเพราะหมาน่ารักและหมาดูดีครับ เลี้ยงหมานี่มันซื่อสัตย์นะครับ มีเพื่อนเป็นหมาครับดีกว่ามีหมาเป็นเพื่อนครับเรื่องนี้สำคัญมากวันอาทิตย์มีความสุขครับท่านสมโภชปราสาทไทยคุณวรินทิพย์แล้วก็ทีมงานของอาจารย์แจ๊บอาจารย์อาจารย์กังกังครับสุขสวัสดีครับวันวันเสาร์บ่ายๆเย็นๆครับนะครับคุณวรินทิพย์เห็นไหมครับหมาก็น่ารักคนเลี้ยงหมาก็น่ารักโอ้โหนะครับสุดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ครับ